สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานaot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 3 นะกับบิต coinpayu นะ ก็จะเป็นเว็บนะที่ดูโฆษณาได้เงินนะ EP ที่ 3 เนี่ยเราก็แค่ทำ3คลิกนะ แล้วก็รับ satoshi ฟรีนะ ถามว่า satoshi คืออะไร satoshi เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นชื่อของผู้ก่อตั้งผู้คิดค้นบิตคอยนะ แล้วก็เขาจะทำเป็นหน่วย satoshi ก็คือ1บิตคอยเนี่ยก็จริงๆก็จะมี 1 ล้าน satoshi นะ เราได้รับเนี่ย 8.1 satoshi ก็รวมก็ถ้ารวมได้100 ล้านนะก็จะได้1 satoshi แล้วนะครับก็1บิตคอยไม่ผิดนะโอเคเรามาดูกันเลยนะ ถ้าเข้ามาในเว็บ coinpayu นะก็จะกดนี่ตรงดูนะนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เรียกว่ามันเหมือนมาท่องโซเชียลนะผมเรียกว่าท่องโซเชียลแล้วกันนะ อาจจะมีหลายอันผม ทำอันแรกก่อนแล้วกันนะเข้ามาดู คร่าวๆในที่ผมกดเข้าไปแล้วนะนี่กดเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ขั้นตอนที่1กดดู2กดเข้าเอา3ก็กดนี่นะ เรามาเริ่มกันนะ เรามาเริ่มกันกด1 1คลิก2คลิก3คลิกอันนี้ก็ดูเนี่ย60วิเนี่ยมันก็จะเปิดดูคล้ายๆกับเหมือนท่องโฆษณาท่องเว็บนะ แต่บางเว็บเนี่ยก็จะเป็นพวกเว็บการพนันเว็บอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ดูโฆษณาเฉยๆนะ แล้วตรงนี้นะเวลาเขาจะนับถอยหลังนี่นะพอครบแล้วมันก็จะขึ้นปุ๊บเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมเพิ่งดูไปอันแรกเนี่ยมันก็จะเป็น 1/67 นะ วันนี้มันก็จะมีโฆษณาที่เราดูได้เต็มที่ 1/67 เราไปดูอันแล้วนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะดูไม่เต็มนะเราก็ดูช่วงสูงๆนะ จริงๆก็เขาก็จะให้เราเปิดหน้าค้างไว้เฉยๆเราก็ไม่จำเป็น ต้องอยู่หน้านี้นะแต่บางเว็บบังคับต้องอยู่หน้านี้นะ แต่อันนี้เราแค่รอให้โฆษณามันครบตามนาทีนะแล้วมันก็จะมีข้อความเด้งว่าคุณได้รับ satoshi แน่เดี๋ยวรอดูนะกันนะครับใกล้แล้ว โฆษณาพวกนี้ส่วนใหญ่ยุคนี้ก็จะเป็นโฆษณาคริปโตเคอเรนซีนะซึ่งส่วนใหญ่พวกคริปโตเนี่ยมันก็สร้างรายได้จากในอากาศเป็นแบบเป็นกอบเป็นกำนะ ก็ได้อีก8 satoshi นะเห็นไหมมันก็จะขึ้นทับ2นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ การท่อง เว็บโฆษณาคร่าวๆนะดูอีกอันนึงนะอันนี้เนี่ยมันก็จะ ต่ำลงมานะเว็บส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้ามันก็จะเป็นเว็บ จริงๆส่วนใหญ่ยุคนี้จะเป็นเกี่ยวกับวงการคริปโตถ้าส่วนใหญ่อันนี้ก็ ยิ่งเวลาน้อยลงเนี่ย เราก็จะได้รับ satoshi น้อยนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ coinpayu ไม่ยากนะ ถ้าคนขยันขยันทำก็ได้นะยิ่งแนะนำเพื่อนเราก็ยิ่งได้รับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับใต้คลิปก็จะมีลิงก์เข้า coinpayu นะ ใครสนใจก็สมัครผ่านลิงก์ผมได้นะไหน ขายของกันสักเล็กน้อย ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1นาที ใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 30 นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา 5 ปี เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครก็เทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io เว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปีนะ ฟาร์ม KV Coin และอื่นๆได้นะ L Bank เว็บต้นน้ำเปิดมา 8 ปี สายเกม Roblox เกมสร้างรายได้นะ Rollercoin เล่นเกมได้เงินจริง free to earn นะ Bitcoin มันเนี่ยเกม free to earn เหมือนกันนะ แต่จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่EP หน้านะครับ บ๊ายบาย